มาหากินข้าวนอกทุ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ วิว มีบ่ล่ะ ฮะ พุ้นน่ะ นั่นเห็นบ่ ดีดีว่าซั่น มาเก็บผักไปกิน ไปต้มใส่ปลา หาเก็บผักเก็บหญ้าต้มใส่ปลาบัด โอ้ย เศร้างาบเศร้าเงย พุ้นน่ะ มันลั่นทดอีหลี พุ้นน่ะผักบัดนี้ ผักบุ้ง ผักด่างขม หลายคัก โอ้ มันมีตัวนี้เนาะ ลั่นทดตัว หากินด้วยลำแข้งนี่ ทุกข์มันยากอีหลีเด้เบิ่ง เก็บผัก
บ่ต้องเอาไปเป็นอัน มาเก็บเอาแต่อันนี้ จะได้เอาถุงมาบ่ล่ะ
หันมาดู นั่น เห็นน่ะ ผักมันอ่อนอยู่เด้นี่เนาะ พุ้น ผักด่างขม กำลังกินแซ่บพี่น้อง
ลาวใส่เบิดอันนี้เนาะ เพิ่นกิน กู้อังเพิ่นกินยา
มากหลาย คู่อังมากหลาย มากผักด่างขม